สุกแล้วสีสวยหอมมากค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เอ๋จะทำเมนูห่อหมกปลากระพง เรามาเริ่มจากผักรองก้นกระทงกันเลยค่ะ มีกะหล่ำปลี ผักกาดขาว และใบยอค่ะ เราจะนำผักทั้งหมดไปต้มค่ะ ตั้งน้ำให้เดือด น้ำเดือดแล้วใส่เกลือป่น ใส่กะหล่ำปลีลงต้มค่ะ เราจะต้มประมาณหนึ่งนาที แค่ให้กะหล่ำปลีนิ่มลงค่ะ ตักขึ้นแช่น้ำเปล่าไว้ค่ะ ต่อไปเรามาต้มผักกาดขาวค่ะ ต้มประมาณ สามสิบ วินาที แค่พอให้ใบนิ่มลง ตักขึ้นแช่น้ำเปล่าไว้ค่ะ ต้มใบยอประมาณ สามสิบ วินาที ให้ใบนิ่มลงค่ะ ตักขึ้นแช่น้ำเปล่าไว้ค่ะ เราจะนำผักทั้งหมดนะคะ ไปหั่นเป็นเส้นและบีบน้ำออกให้หมดค่ะ ตัดส่วนที่เป็นก้านแข็งออกนะคะ หั่นเป็นเส้นหนาประมาณครึ่งเซนติเมตร บีบน้ำออกให้หมด ห่อหมกของเราจะได้ไม่แฉะค่ะ ผักกาดขาวก็ตัดก้านแข็งออกค่ะ หั่นเป็นเส้นค่ะ บีบน้ำออกให้หมด ใบยอก็ทำเหมือนกันนะคะ ตัดส่วนที่เป็นก้านแข็งออกแล้วหั่นเป็นเส้นค่ะ บีบน้ำออกให้หมด การที่เราต้มผักให้สุกก่อน เพื่อจะได้ไม่เปลืองพื้นที่ในกระทง และห่อหมกของเราจะได้ไม่แฉะน้ำค่ะ นี่คือส่วนผสมทั้งหมดของห่อหมกปลากระพง เรามาลงมือทำกันค่ะ ปลากายขูด แฟนเพจอาจใช้ปลายี่สกแทนก็ได้นะคะ จะมีราคาถูกกว่าเท่าตัวเลยค่ะ พริกแกงแบบละเอียด ตอกไข่ไก่ลงไปค่ะ คนส่วนผสมให้ทุกอย่างเข้ากันเป็นเนื้อเดียวค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมเริ่มเข้ากันดีแล้วค่ะ กะทิสดตราชาวเกาะสดใหม่หอมมัน เราจะทยอยแบ่งใส่ สามถึงสี่ ครั้งนะคะ สลับกับคนผสมให้เข้ากันค่ะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อปลาจะดูดซึมน้ำกะทิจนฟูขึ้นค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา ใส่กะทิที่เหลือให้หมดค่ะ กดยีน้ำตาลให้ละลาย คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ คนผสมนะคะให้เนื้อปลาเหนียวหนึบขึ้นฟูเท่าตัวก็ใช้ได้ค่ะ ใส่เนื้อปลากระพงลงไปค่ะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน เข้ากันดีแล้วก็ใช้ได้ค่ะ กระทงใบตอง ใส่ผักที่เราต้มไว้นะคะ รองก้นกระทงค่ะ ใส่ใบโหระพา สี่ถึงห้า ใบเพิ่มความหอมค่ะ ตักห่อหมกที่เราผสมไว้ให้เต็มถึงขอบกระทงค่ะ ใช้ช้อนเกลี่ยปาดหน้าให้เรียบ เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งกระทง ทำไปจนหมดค่ะ ตั้งน้ำเดือดพล่านจัด นำห่อหมกขึ้นนึ่งไฟแรงประมาณ สิบห้า นาที ระหว่างที่รอห่อหมกสุกนะคะ เรามาทำน้ำกะทิราดห่อหมกกันค่ะ แป้งข้าวเจ้า กะทิสดตราชาวเกาะ คนผสมให้แป้งละลาย แป้งละลายไม่เป็นเม็ดแล้วนำมากรองค่ะ นำขึ้นตั้งไฟอ่อน คนตลอดจนแป้งสุกข้นขึ้นและกะทิร้อนจัด กะทิราดหน้าห่อหมกข้นน่ารับประทาน ส่วนผสมตกแต่งหน้าห่อหมกก็จะมีใบมะกรูดซอย เนื้อพริกชี้ฟ้าแดงซอย นึ่งครบเวลา ห่อหมกสีสวยกลิ่นหอมมากเลยค่ะ ตักน้ำกะทิที่เตรียมไว้ราดด้านหน้าของห่อหมกให้ทั่วค่ะ ตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าแดงซอย ใบมะกรูดซอย เสร็จแล้วค่ะ ห่อหมกปลากระพง สวยงามน่าทานมากค่ะ กลิ่นหอมฟุ้งทั่วครัว เรามาชิมกันค่ะ เนื้อเหนียวหนึบหอมพริกแกง อร่อยจ้า